ให้ความรักไล่ล่าคุณนะคะ ด้วยการทำ5สิ่งนี้ ข้อแรกเลยนะคะ รักตัวเองให้สุดหัวใจ เห็นคุณค่านะคะ ในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใครนะคะ และไม่จำเป็นต้องลดคุณค่าของตัวเองเพื่อให้คนอื่นมารักเราค่ะ ข้อที่2นะคะ ออกไปทำกิจกรรมที่คุณรักและสนใจค่ะ เมื่อคุณได้ทำนะคะ ในสิ่งที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะคะ ในบ้านหรือนอกบ้านก็ตาม การออกกำลังกาย การทำขนม หรือการรดน้ำต้นไม้ อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขนะคะ ให้คุณทำนะคะ เพื่อรักษาระดับพลังงานของคุณนะคะ ให้สดใสเบิกบานอยู่เสมอค่ะ ข้อที่3นะคะ พัฒนาตัวเองทั้งภายในและภายนอกค่ะ ภายในคือการยกระดับจิตใจของคุณนะคะ ให้คิดบวกมองโลกในแง่ดีนะคะ เชื่อว่าทุกๆอย่างเป็นไปได้ และเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ ภายนอกคือการดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลผิวพรรณดูแลหน้าตาให้สะอาดแล้วดูสวยงามดูหล่ออยู่เสมอค่ะ การพัฒนานะคะ ภายในและภายนอกนะคะ จะทำให้เรามี self-esteem นะคะ สูงมากขึ้นค่ะ และทำให้ตัวคุณนะคะ เกิดความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ข้อที่4นะคะ บอกรักตัวเองหน้ากระจกค่ะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคจิตวิทยาที่ได้ผลมากๆค่ะ อยากให้ทุกๆคนนะคะ ลองบอกรักตัวเองนะคะ หน้ากระจกนะคะ ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวที่บ้านก็ได้ หรือว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ หรืออาจจะบอกรักตัวเองในใจก็ได้ค่ะ แต่การออกเสียงนะคะ จะเพิ่มพลังงานได้มากกว่าการพูดในใจค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ขอบคุณตัวเองค่ะ คุณอาจจะเคยขอบคุณคนอื่นนะคะ รอบตัวคุณ แต่อย่าลืมที่จะขอบคุณตัวคุณเองค่ะ เพราะว่าคนที่อยู่กับคุณตลอดและรักคุณเสมอนะคะ ก็คือตัวคุณเอง ขอบคุณตัวเอง ชื่นชมตัวเองนะคะ และเห็นข้อดีของตัวเองเสมอนะคะ หยุดบ่นว่านะคะ หยุดโทษตัวเอง และหยุดนะคะ ตำหนิตัวเอง เมื่อเรารู้สึกผิดนะคะ ให้เราขอโทษนะคะ แล้วก็พัฒนาปรับปรุงตัวให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อคุณทำทั้งหมด 5 ข้อนี้นะคะ ครูไนท์บอกเลยค่ะว่าคุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักแน่นอน เพราะคุณได้รักตัวเองอย่างสุดหัวใจแล้ว ไม่นานค่ะ คุณจะส่งพลังงานความรักออกไป แล้วคุณจะดึงดูดความรักที่ใช่ และคู่ควรกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ครูไนท์ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ และขอให้ทุกๆคนพบความรักที่ดี และที่สำคัญมีความสุขค่ะ